ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำห้วยลำพะพานะครับ เออพามาดูสถานการณ์น้ำนะครับ ตอนนี้น้ำเซาะริมตลิ่งนะครับ นี่ครับที่กัดอยู่ที่บ้านโนนท่านะครับตำบลลาดเจริญ ดูครับดูโอ้โหครับ น้ำเซาะครับ น้ำเซาะ ริมฝั่งห้วยนะครับ ถ้า ถ้าเซาะไปเซาะมานี่อาชี เขาไปฮอดพุ่นเด้อครับพี่น้องพุ่นนะ แหมตีนบ้านพุ่นในบุ ตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นก็ได้ ปั้นกระสอบทรายแล้วครับพี่น้อง ปั้นกระสอบทรายเสริมคันกั้นดินนะครับ อันนี้ครับ เอาดิน เอาดินจากข้างนอกแล้วครับ นี่ เป็นรถดำนะครับ มาปั้นกระสอบทรายแล้วก็ เสริม ลิ ฟังห่วยให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ น้ำก็สูงซ้ำฟังห่วยระดับเก้าแล้ว อันนี้ก็ต้องเสริมขึ้นอีก โอ้โหครับดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ นี่ชาวไร่ชาวนาเสริมคันกั้นดิน โอลหมานเลยครับ ปีนี้น้ำมากครับ ขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ผู้นำนะครับ ผู้นำชุมชน ผู้นำ ทีมงานทุกคนทุกท่านนะครับ มา ช่วย ดูแลนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ <coughs> ใครเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากทุกคนทุกท่านช่วย กดไลค์ให้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ